ดาราชายบอกแล้วค่ะ เป็นพ่อไม่รู้ตัวอึ้งทั้งวงการไม่คิดว่ามีลูกแล้วเลยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามดาราชายท่านหนึ่งที่ออกมาพูดว่าตนเองได้เป็นพ่อคนแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งบอกว่าทำเอาคนหลายคนเนี่ยอึ้งไปตามๆกัน ถ้าหากจะพูดถึงคนในวงการนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดาราประกาศตัวว่าคบกับใครทุกท่านจะทราบกันดีละค่ะหนึ่งเรื่องราวที่ทำตกตะลึงไปตามๆกัน หากจู่ๆมีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นมีลูกแบบฟ้าแลบ ทราบกันดีว่าหลายคนอาจจะรู้จักกันนะคะสำหรับคุณปิยะหรือว่าคุณก้องอดีตเคยฝากผลงานการแสดงไว้อย่างมากมายค่ะ เข้าสู่วงการมาตั้งแต่ปี 2538 จวบจนทุกวันนี้ก็ยังมีผลงานอยู่ ปัจจุบันบอกว่ารับประกันเลยนะคะว่าทางด้านของคุณก้องเองเนี่ยก็คือทำอะไรก็ทำได้ดีไม่มีคำว่าแผ่วเลยละค่ะ กับละครที่สร้างเสียงแล้วก็กระแสตอบรับที่ดีอย่างทองประกายแสดปี 2555 ทองเอกหมอยาท่าฉลงปี 2562 และผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากคือซีรีส์วายคือนับ10จะจูบ Lovely Writer ค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างกระแสความจิ้นฟินกระจายให้กับบรรดาสาวๆถล่มทลาย บอกได้เลยว่าพอจับได้นะคะมันก็ปังค่ะชนิดที่ว่าหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว แต่งานนี้หลังจากที่เจ้าตัวไปออกรายการแฉนะคะ มีการโพสต์ว่ายินดีด้วยภรรยาคุณคลอดบุตรแล้วเล่นเอาเจ้าตัวถึงกับงง นับได้ว่าเป็นโมเมนต์ฮาๆที่สองเพื่อนซี้เขานำมาแชร์ให้ฟังในรายการแฉ โดยก้องได้เห็นหน้าลูกของผัดไทยก่อนที่พ่อตัวจริงเด็กซะอีกค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทั้งคู่เขาออกมาแซวกันสำหรับเจ้าตัว ระหว่างคุณก้องกับเพื่อนซี้อย่างผัดไทยดีๆที่ทั้งคู่เขาสนิทและซี้ปึกกันอย่างยาวนานมากกว่า30 ปีค่ะ แฉวีรกรรมที่ว่าเล่นทำเอาหลายคนงงเป็นตาแตกก็คือตนไปทำใครท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ เหตุเกิดจากการที่ย้อนกลับไปสมัยที่ผัดไทยท้องลูกคนแรกค่ะ และคลอดออกมา พยาบาลขอชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของพ่อเด็ก เพื่อส่งข้อความไปบอก ซึ่งหลังจากที่ก้องปิยะเองไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ได้รับข้อความแสดงความยินดีว่า ยินดีด้วยนะคะภรรยาของคุณคลอดบุตรแล้วแม่งานนี้ทำเอาเจ้าตัวงงก็เป็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่ออกมาเปิดเผยให้ได้ฟังกันค่ะ